ชุมชนวัฒนธรรมไทยเบิ้งโคกสลุงนะครับก็มีกลุ่มนักวิชาการหลายกลุ่มที่เข้ามาศึกษาแล้วก็บอกว่าเรามาจากไหนนะครับบางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่า เป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากโคราชน่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงมีบางเรื่องเท่านั้นเองเรื่องของภาษาที่อาจจะใกล้เคียงกันอีก2กลุ่มเนี่ยนะครับคือกลุ่มของนักวิชาการจาก ของมหิดลนะครับที่ ของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยที่มาศึกษาจากเพลงพื้นบ้านถ้ากลุ่มนี้เชื่อว่า น่าจะเป็นคนสมัยอยุธยาตอนปลาย เพราะว่าท่วงทำนองของเพลงพื้นบ้านเนื้อหา ของเพลงเนี่ย ของที่โคกสลุงเองเนี่ยใกล้เคียงกับเพลงเรือหรือว่าเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลางทางโดยเฉพาะทางอยุธยา
ชัดชาระบำที่ไหน เล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร
ชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร
ชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร จะหลงรักคนอื่นที่ไกลไกล กลัวเมียเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะมาด่ากันร่ำไร
ด
ดง
งไหนเอ่
ใน เอ่ยลำใหญ่หอมหวนอยู่ในดง
ยลำไยหอมหวนอยู่ใน ดง เอ
เอ่ย
ย
แม้แต่การแต่งกายก็คล้ายกัน แล้วก็ถ้าเราย้อนไปดูถึงคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อนเนี่ยการพูดก็จะคล้ายกับคนทางอยุธยา คือใช้สำเนียงของภาคกลางสมัยก่อนก็คือถ้าเราดูหนังจักรวงศ์วนเนี่ยพูดเหมือนนั้นเลยจะเป็นคำคล้องจองเป็นประโยคแบบนี้นะครับอัตลักษณ์ของไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงนะครับต้องบอกว่าบ้านโคกสลุงก็จะมีสำเนียงเหนือสะพายย่าม นามสกุลต้องลงสลุง นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของอาหารเรื่องของเพลงพื้นบ้านซึ่งตรงนี้เป็นอัตลักษณ์ของเรา
คือเพลงเนี่ยบางทีเราก็ฟังไม่ออก เนื้อเพลงเราฟังไม่ออกเพราะเป็นภาษาโบราณเป็นภาษา พื้นบ้านน่ะเป็นภาษาไทยเบิ้งด้วยบางอะไรเนี่ยคืออะไรแต่ว่าดวงตาคนร้องกับท่วงทำนองนั้นโอ้โหมันกินใจมากมันทำงานกับจิตใจมากเลยดังนั้นคนทำหนังนี่เราจะสัมผัสอะไรแบบนี้ คือเนื้อเพลงเรารู้ว่าเป็นเพลงที่ด้นสด พูดถึง เหตุการณ์บ้านเมืองพูดถึงคนแก่พูดถึงลูกหลานคือแกสามารถเปลี่ยนเนื้อเพลงได้เรื่อยๆคือด้นสดอ่ะเป็นเพลงด้นสด
ลักษณะเด่นของเพลงพื้นบ้านของไทยเบิ้งเนี่ย ก็คืออย่างแรกจะไม่มีดนตรีประกอบ นะครับแต่แม้แต่ฉิ่งก็ไม่มีนะครับไม่มีดนตรีเครื่องกำกับจังหวะอะไรไม่มีเลย เพลงแต่ละเพลงก็จะ มีว่าเล่นในช่วงไหนอย่างไรนะครับ
ปัญหาคืออะไรโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะสมัยใหม่เข้ามาวัตถุเข้ามาความเจริญเข้ามาบริโภคนิยมเข้ามาเด็กไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาคิดว่าถ้าจะให้เรื่องราวพวกนี้มันยังคงอยู่ในชุมชนเราเนี่ยก็มองไปที่เด็กเยาวชน ก็ทำยังไงมันถึงจะอยู่กลุ่มวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวอาจจะตั้งแต่ระดับ มัธยมต้นขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้ากลุ่มนี้ถ้าเราไม่ได้ปลูกฝังหรือว่าไม่ได้มีกระบวนการที่เขาได้เรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะไม่ต่างจากคนในสังคมเมืองหรือคนทั่วๆไปก็คือ ก็นิยมความทันสมัยนิยมเพลงสมัยใหม่นิยม ตามโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนไป
ที่สำคัญนะพ่อเพลงแม่เพลงนี่แก่มากแล้วอายุ80กว่า9เกือบ90 90ก็มี แล้วเพลงก็คืออยู่ที่ตัวเขาแล้วไม่มีใครสืบทอด ใช่ไหม งั้นถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างบันทึกไว้เนี่ยหมดแน่นอน
เอ่ยจะคิดระหองเอ่ยราแหงให้มันมีรอยแห้งเอ่ย รอยเหี่ยว พ่อแม่เลี้ยงมารักพระคีพระเยียวไม่รู้ว่ากี่ร้อยหนไม่รู้ว่าพันร้อยหนนะ อย่าทำเป็นข้องเป็นขัดเย็บแผลขาดเป็นแผลบุญคุณของแม่เราจึงรอดได้เป็นคน รอดได้เป็นคนสิ่งในมันขัดข้องเดี๋ยวอย่าทำเป็นขาด เป็นนาเขิน จะพูดถึงคุณแม่ท่านมีบุญคุณมากที่ท่านเลี้ยงพวกเรามา จนคุณเบื่อคุณเหม็น เขาพระยาพระสูเวนว่าใหญ่มากโตมากก็ยังไม่เท่าบุญคุณแม่
อ้าวยายมูนมายังไง มาถึงนี่
คิดถึงนานแล้ว มาหา เอาหวัดดี ทำอะไรหรือ
เลือกผงออกจากยาเนี่ยเขาเรียกยาหยาดน้ำค้างเอามาทำยา ลูกขายมาด้วย
ลูกไอ้ก๊อฟมันเลน สบายดีหรือ
สบายดีแต่ว่าเขาไม่ให้ไปไหนเขาให้อยู่เฝ้าบ้าน
ไม่เบื่อเบิ่งไง
ก็เบื่อก็จะทำยังไงไม่มีคนอยู่บ้านให้เขา
นู่น
ยายมูนมายังไง มานั่งก่อน
ยังทำไอ้นี่อยู่หรือ
ดูว่างๆก็ทำมันไป
มันขายได้ไหม
ขายได้ไม่ได้ก็ทำมันไป ดีกว่าอยู่เปล่า
ดี
ๆดีหรือ
ดี ประเมินอยู่ไหม
ตะเมินมีสาวๆมาหา
โอ้ยนึกว่าสาวที่ไหนมาหาอะไรเรือ
ไม่ได้มาหาอะไรดอก มาดู ว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า
ยังอยู่ดีมีแรงยังไม่ตายก่อนป้าดอก
ปากดีเหมือนเดิมเนาะ <laughs>
น้ำยาห้วยส้มหั่นเส้นเป็นซอย อีนางกิ๊บก็ยังน้อยไม่เป็นสาวเป็นแซ่พอถึงปีหน้าลงน้ำโตเท่าหนุ่มเป็นแน่ เอากิ๊บน้อยเธอหนอเข้าไปเป็นแนว
มุก
เออ มาปลุกทำไม
อยากรู้ ไอ้เพลงระบำบ้านไร ลืมหมดหรือยัง
ยังพอจำได้เบิ้งทำไมหรือ
อยากจะเอาไปเล่น ให้พวกลูกพวกหลานมันดู เดี๋ยวนี้นะมันไม่มี
ชัดชา ระบำที่ไหน เล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร
ชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยโปรดใจเอ่
ชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร
ยระบำบ้านไร
จะหลงรักคนอื่นที่ไกลไกล กลัวเมียเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะมาด่ากันร่ำไร
ด
ดง
งไหนเอ่
ใน เอ่ยลำใหญ่หอมห
ยลำไยหอมหวนอยู่ใน
วนอยู่ใน ดง
ดงเอ
เอ่ย
่ย จงเอ่ยปีกเจ้าอ่อน ร้อนลงร้อนเข้าในดงมาไผ่ เอ่ย
เฮ้ยปีกสนาเจ้าอ่อนร้อน
เจ้าอ่อนร้อน ลง
ลง ร้อนเข้า
ร้ อน ในดง
ในดง มาไผ่เอ่ย
มาไผ่ เอ่ยพี่ดาวสุข ลูกแจงแลเห็นแดงแดงก็จะ แลหายจะไปขึ้นโคกลงเขา จะลอยไปเข้าเอ๋ยก็มือใคร
ไม่ทอน ลองถากจะขอลองทัก สนาน้องเอ๋ยลองทาย น้องจะหวังดีกับพี่บางไหม แม่พวงประทุมหนุ่มจะลองถาม มันเที่ยงคืนเชิญนำค้างอนงนางจงนำเกียรติจงเอื้อนอัดกรัดละเอียดอยากรู้คอต่อน้ำคำอยากรู้คอต่อน้ำคำแม่คนงามจงนำไข่เหมือนอย่างครูก็ใส่น้ำคอ
มุก ตาเมินไม่อยู่หรอกหรือ
ไม่อยู่ดอก
เขาไปไหน
ไปในเมือง
แล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่
เขาไม่ได้บอก
นี่ ตื่นเถิดสายแล้ว ลืมตา มีใครมาไหม
ไม่มีหรอกยาย
โอ้ มาขีดมาคัน มันยังทหาร มาขาย พระองค์เจ้าอยู่หัวท่านตรัสสอนไว้ว่าให้ปลูกความรักปลูกความสามัคคี ให้ไทยเราเป็นหนึ่งมันยังว่าจานั้นพวกพิรีมารุกมารานเดี๋ยวก็นายมันก็หนี ก็นายมันก็หนีเรื่องราวนิดหน่อยควรก็อ่อนก็นมไม่ใช่ก็นม ก็เหนื่อย ดูคิ้ววงยังเขาว่าตือผัดให้เขาวี พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีท่านก็สอนเอาเขาไว้ ว่าสามัคคีดีเลิศเป็นของประเสริฐดีหลายถ้าแตกแยกสามัคคีกันแล้วมันจะไม่เหลือความดี เลย กิบ กิบ มันไปไหนของมันเนาะ
น้ำยาห้วยส้มหั่นเส้นเป็นซอยอีนางกิฟก็ยังน้อยไม่เป็นสาวเป็นแซ่พอถึงปีหน้าลงน้ำโตเท่าหนุ่มเป็นแน่ เอากิฟน้อยเธอหนอเข้าไปเป็นแนว ชัดชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร ปีนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนานชื่นใจดงไหนเอ่ยคือดงลำไยหอมหวนอยู่ใน ดงเอ่ย
ถ้าเจ้าหงเอ๋ยปีกเจ้าอ่อน ร้อนลงร้อนเข้าในดง มะไผ่ เอ๋ย
เฮ้ยปีกสนาเจ้าอ่อน
เจ้าอ่อน
ร้อน
ร้อน ลง
ลง ร้อนเข้า
ร้อน ใน
ในดง
ดง
มะไผ่
มะไผ่ เอ๋ยพี่ดาวสุข ลูกแจงแลเห็นแดงแดงก็จะ แลหายจะไปขึ้นโคกลงเขา จะลอยไปเข้าเอ๋ยก็มือใคร
การถ่ายทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นนี่นะมันเป็นปัญหาใหญ่นะ แล้วจริงๆแล้วภาระรับผิดชอบเนี่ย คนที่ทำได้ดีที่สุดคือคนในชุมชนนะไม่ใช่รัฐ หรือไม่ใช่หน่วยงานวัฒนธรรมที่ไหนนะ
ซึ่งตรงนี้กลุ่มเป้าหมายคือเราก็ไปทำงานกับโรงเรียนนะครับ ไปคุยกับทางผอ.คุยกับคุณครูแล้วก็เด็กเนี่ยเข้ามาเรียน
แต่ว่าการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นมันมีหลายวิธีไง อย่างเช่นผมเป็นสื่อทำหนังเนี่ยผมต้องเข้าไปช่วยชุมชนเครื่องมือไหนอีกที่จะบันทึกไว้ได้งดงามขนาดนี้และแถมมีการขยี้ขยายเชิงอารมณ์และความรู้สึกและจิตวิญญาณ ทำให้คนดูไม่ว่าดูช่วงเวลาไหนก็ยังคลาสสิกยายก็ยังมีชีวิตอยู่ มันก็คือ living actor living person นี่คือหนังหนังคือการหยุดเวลา
พอหนังวันที่หนังไปฉายเนี่ยคือเราฉายในงานตลาดนัดศิลปะวัฒนธรรมและเวทีสาธารณชุมชน ของพื้นที่ที่เราจัด
และหนังเป็นไฮไลท์จอตั้งอยู่กลางพื้นที่เลยคือคนที่เล่นคือพ่อเพลงแม่เพลง ซึ่งเป็นป้าเป็นลุงแก่ๆไม่เคยเล่นหนังมาก่อนนะครับ แน่นอนคนในพื้นที่เห็นปั๊บรู้จัก วันที่ฉายหนังรอบแรกโอ้โหมาเต็มเลย และปูเสื่อดูกันแบบบรรยากาศงดงามมากแล้วมีคงมีขายของเหมือนตลาดเหมือนโบราณสมัยก่อนเลย พี่ไม่เคยเซตบรรยากาศแบบนี้ พอหนังฉายปั๊บ เงียบกริบ
มีความรู้สึกหลายอย่างบางคนเนี่ยร้องไห้นะครับ ร้องไห้ว่าสงสารอาจจะสงสารยายว่า พอ หมดรุ่นยายแล้วไอ้การสืบทอดตรงนี้มันจะมีไหม ถ้าเกิดไม่มีรุ่นยายรุ่นนี้แล้วจะทำยังไงต่อ
นั้นหนังเรื่องนี้บันทึกชีวิตแกตัวที่ยังเป็นๆไว้ บันทึกเพลง 4-5 เพลง 4-5 ประเภทในหนังเรื่องนี้อย่างแยบยล
ซึ่งลูกหลานเขาเนี่ยพอเขาได้ดูเนี่ยเขาก็จะบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็จะโทรศัพท์กลับไปที่บ้านไปบอกไปเห็นไปแต่ว่าสิ่งที่เขาได้บอกก็คือเขาบอกว่าเขามีความภาคภูมิใจ ในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของเพลงพื้นบ้านของบ้านเรา
น้ำยาห้วยส้มหั่นเส้นเป็นซอย อีนางกิ๊บก็ยังน้อยไม่เป็นสาวเป็นแซ่พอถึงปีหน้าลงน้ำโตเท่าหนุ่มเป็นแน่ เอากิ๊บน้อยเธอหนอเข้าไปเป็นแนว
กลุ่มเด็กเนี่ยพอเขาได้ดูเขาก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งว่า ถ้ามีการสืบทอดมีการได้เรียนรู้พวกนี้ มันก็สามารถที่จะมาช่วยกันยังคงอยู่เรื่องของเพลงพื้นบ้านตรงนี้ได้
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยเบิ้งหรือว่าวัฒนธรรมอื่นๆว่าให้หันกลับมาดูแลรักษาวัฒนธรรมของเราเข้าไว้ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเรานั้นไม่อนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไว้ ไม่นานวัฒนธรรมของเราก็จะสูญสิ้นค่ะ
ถ้าไม่มีกิจกรรมพวกนี้เลยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เรื่องราวแบบนี้มันจะถูกเลือนหายไปจากกระแสสังคมที่มันไหลบ่าเข้ามาทุกทิศทาง ทุกวินาทีที่บ้านเราเนี่ยนะครับ
ชัดชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร ชัดชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำบ้านไร วันนี้เป็นวันดีสนุกสุขสีเป็นวันดีของไทย ดงไหนเอ่ยเจ้าดงลำไยหอมหวนอยู่ใน ดงเอ่ย ค่ะ